Can't call me artist, can't call me idol.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูฝนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรโบราณบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่ 32 ตามคุณครูได้เลยนะคะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอความรู้นะคะเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาฝากเด็กๆกัน เด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ประมาณปีพ.ศ. 800 กลุ่มคนที่เป็นบรรพชนของคนไทยได้เคลื่อนย้ายจากทางตอนใต้ของประเทศจีน บริเวณมณฑลกวางสี ลงมาในดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งมีหลายอาณาจักรรุ่งเรืองเรียงรายอยู่ตามผืนทวีป หรือเมนแลนด์ของดินแดนสุวรรณภูมิอยู่ก่อนแล้ว ก่อนที่กลุ่มคนไทยจะเคลื่อนย้ายเข้ามา เรามาทำความรู้จักอาณาจักรเก่าแก่เหล่านี้กันนะครับ เริ่มต้นที่อาณาจักรแรก อาณาจักรศรีเกษตร เป็นอาณาจักรของชาวปยู ตั้งอยู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำอิระวดี วัฒนธรรมทวาราวดี แพร่หลายอยู่ทางลุ่มน้ำสารวิน ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบน อาณาจักรฟูนัน มีอิทธิพลอยู่ทางลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง แผ่นดินกัมพูชา และลุ่มน้ำโขงตอนล่างจนถึงปากน้ำ อาณาจักรศรีโคตบูรณ์ มีอิทธิพลครอบคลุมอยู่บริเวณสองฝั่งแม่น้ำโขงตอนบน อาณาจักรจามปา เป็นอาณาจักรของชนชาติจาม มีเชื้อสายมาจากชาวมาลาโยโพโลนีเซีย มีความสามารถในการเดินเรือเป็นอย่างยิ่ง ไม่เกินปีพ.ศ. 1050 อาณาจักรศรีโคตบูรณ์เสื่อมอำนาจและล่มสลายลง โดยมีอาณาจักรฟูนันเข้ามาครอบครองดินแดนแถบนี้แทน ประมาณปีพ.ศ. 1087 อาณาจักรอันนัมหรือเวียดนามในปัจจุบันได้ขับไล่อิทธิพลของจักรวรรดิจีนออกไปได้ หลังจากถูกจีนปกครองมามากกว่า 500 ปี ประมาณปีพ.ศ. 1100 อาณาจักรลังกาสุกะถูกสถาปนาขึ้นในดินแดนภาคใต้ของไทย มีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอยะหริ่ง ที่จังหวัดปัตตานีปัจจุบัน ปีพ.ศ. 1145 อาณาจักรอันนัมของชาวเวียดนาม ถูกจักรวรรดิจีนเข้ายึดครองอีกครั้ง ประมาณปีพ.ศ. 1170 อาณาจักรฟูนันเริ่มเสื่อมอำนาจลง จนในที่สุดถูกแทนที่โดยอาณาจักรเจนละ มีศูนย์กลางอยู่ที่อีสานปุระ ต่อมาได้ย้ายมาที่เมืองพระนคร ประมาณปีพ.ศ.
13 อาณาจักรละโวมีศูนย์กลางอยู่ที่ลพบุรีถูกสถาปนาขึ้น สันนิษฐานว่าเป็นอาณาจักรของชนชาติมอญ พ.ศ. 1192 อาณาจักรน่านเจ้าถูกสถาปนาขึ้นโดยพระเจ้าศรีนุโล อาณาจักรนี้ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของจีน บริเวณมณฑลยูนานปัจจุบัน ประมาณปี พ.ศ. 1192 อาณาจักร 12 จุไทย ถูกสถาปนาขึ้น เป็นอาณาจักรของชาวไตดำไตขาว อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นรัฐแห่งแรกของกลุ่มชนที่ใช้ภาษาไทยกระได หรือภาษาไทยลาว อาณาจักรนี้ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำดำ แม่น้ำแดง หรือในจังหวัดเดียนเบียนฟูของเวียดนามในปัจจุบัน ประมาณปี พ.ศ. 1205 อาณาจักรศรีวิชัย ถูกสถาปนาขึ้นโดยราชวงศ์ไสเลน เป็นอาณาจักรของชาวมาลายู ประมาณปี พ.ศ. 1206 อาณาจักรหริภุญชัย มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดลำพูน อาณาจักรนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นโดยมีพระนางจามเทวีเป็นต้นราชวงศ์ อาณาจักรหริภุญชัยปกครองอยู่นานถึง 618 ปี มีกษัตริย์ครองเมืองอยู่ 49 รัชกาล ประมาณปี พ.ศ. 1300 อาณาจักรล้านช้างเชียงทอง ซึ่งเป็นอาณาจักรของชนชาติลาว อาณาจักรนี้ตั้งอยู่บนลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเชียงทอง ประมาณปี พ.ศ. 1300 อาณาจักรศรีวิชัย ขยายอำนาจเข้ามาครอบคลุมอยู่เหนืออาณาจักรลังกาสุกะ ประมาณปี พ.ศ. 1300 อาณาจักรโยนกนาคพันธ์ถูกสถาปนาขึ้นโดยพญาสิงหนวัฒน์เป็นรัฐของชาวไทยยวน ตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำกก แถวแถวอำเภอเชียงแสนในปัจจุบัน
และสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนผังสรุปความรู้นะคะ เรื่องพัฒนาการของอาณาจักรโบราณ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ดูจากคลิปวิดีโอหรือเด็กๆสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ต และหนังสือแบบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ตั้งแต่หน้าที่ 35 เป็นต้นไปนะคะ ขอให้เด็กๆตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ ให้เรียบร้อย งานนี้นะคะ เก็บคะแนน 10 คะแนนขอให้เด็กๆทุกคนนะคะทำงานให้เรียบร้อย หากนักเรียนคนใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูฝนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ